Rosa. We've secured a boat. The connector is Harvey Lynch. It's time, sisters. We'll walk the rest of the way for you, Rosa.
Launching Skynet Archive at your service. Mac O S zero nine S. Codename Dread Talon, one of Obsidian's elite light mech, built from the battle data of O S zero six F Diana. Dread Talon delivers top-tier performance and incredible agility. What sets Dread Talon apart is its powerful Dominator combat core. It boosts the pilot skills, allowing for faster locking, locating, targeting, and striking than ever before. Test pilot, Sylvie, former test subject of the Hyper Aptamer Project, defected, member of Epsilon, combat style, calm, efficient. Sources reveal that multiple recent attacks on labs are connected to Sylvie and her supporters from Epsilon. Sylvie excels at using light rifle and small shield, delivering precise strikes to engage enemies from a distance. Security alert, assessment S, threat level high. If you spot this pilot and steel trooper, report it immediately.
คลิปนี้สนับสนุนโดย Yada Game Center ร้านเติมเกมราคาน่ารัก บริการรวดเร็ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับกับ พี วี เปิดตัวของน้องซินเวียและหุ่นคู่ใจของเธอนะครับ Dread Talon นะ โอ้โห เท่มากๆเลยนะครับ มีเรื่องราวความแค้นส่งต่อกันมาจากน้องโรซ่าด้วยนะครับ โอ้โห เท่มากเลย โดยน้องซินเวียและหุ่นคู่ใจของเธอเนี่ยก็จะมาปรากฏตัวนะครับ ให้เปิดกาชากันตั้งแต่อัปเดตแรกเลยนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ครับ ผมจะมารีวิวความสามารถของเธอและหุ่นของเธอกันนะ ว่าเก่งกาจแค่ไหนครับ และควรจะเปิดหรือควรจะข้ามนะ โดยน้องซินเวียเป็น Pilot S-Class สาย sniper นะ ขับหุ่นขนาดเล็กนะครับ สัญลักษณ์นี้ แล้วก็จุดเด่นของน้องซินเวียเนี่ยคือ skill ติดตัวของน้องเขาครับ ซึ่งจะทำให้น้องซินเวียเนี่ยสามารถใช้ท่าปกตินะครับในการยิงและสามารถ lock on ที่จะเล็ง part ส่วนไหนก็ได้ครับของศัตรูได้เลย ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ จบศัตรูได้ภายในนัดเดียวเลยนะครับถ้า damage เราแรงพอ แล้วก็มีความสามารถที่สามารถยิงแล้วก็เดินไปด้วยได้นะครับ หลังจากจบการต่อสู้ด้วย ซึ่งทำให้น้องเอาตัวรอดในสนามรบ หรือว่าจัดการศัตรูต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ได้ดีมากๆนะครับ นอกจากนี้ยังมี skill อื่นๆของน้องซินเวียนะครับที่ดีมากๆนะ ไล่จาก skill แรกเลยแล้วกันนะครับ skill นี้ครับจะใช้ เอ พี สอง นะทำ damage หนึ่งจุดสอง เท่านะครับ โดยถ้าเกิดว่าน้องใส่โล่นะครับที่เป็นโล่มือเดียวอยู่ด้วยเนี่ย ก็จะมี skill lock on ได้ด้วยนะครับ ก็จะสามารถล็อกส่วนไหนก็ได้ของศัตรูได้เลย ถัดมาเป็น skill ที่ชื่อว่า Bloom Out นะครับ ใช้ เอ พี ถึง สี่ เลยนะครับ เมื่อโจมตีศัตรูนะครับ โดยใช้ไรเฟิลนะ จะมีความแรงคูณ หนึ่งจุดหก เท่านะครับ แล้วก็จะได้ skill lock on ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าถือโล่ขนาดเล็กอยู่ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก่อนที่จะโจมตีนะครับ ถ้า Target นะครับมีการ์ดเนี่ย ก็จะไม่สามารถการ์ดได้ด้วยนะ โคตรดีเลยนะนี้นะครับ เพราะว่าการเล่นนะครับ ผมรำคาญมากเลยศัตรูที่มันมีโล่เนี่ย มันชอบมาบังครับ หรือแบบมันใช้โล่ตัวเองกันอย่างเงี้ย บางทีเราจะยิงเข้า cockpit แบบทีเดียวตายเนี่ย มันก็ใช้โล่กันก่อน skill นี้ตอบโจทย์มากนะ ถัดมาเป็น skill passive นะครับ ชื่อว่า Gap Attack นะ อันนี้ถ้าเกิดเราโจมตีนะครับ แล้วศัตรูเนี่ยมีเลือดเต็มนะครับ Critical Rate ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ถัดมานะครับเป็น skill ที่ใช้งานได้ดีในช่วงต้นนะ ก็จะโจมตีด้วยไรเฟิลสองครั้งด้วยกันครับ damage ต่อครั้งเนี่ยคิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะ ในการโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะสามารถใช้การ lock on ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูใช้โล่เนี่ยจะไม่สามารถกันได้ด้วย แต่ว่าการโจมตีครั้งที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นการ random นะ ถัดมาครับเป็น skill passive นะ ถ้าแขนของเราถูกทำลายนะครับ จะได้การหลบหลีกเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถัดมาครับชื่อ skill Obstruction Shot นะครับ ใช้ เอ พี สาม นะ skill นี้ครับจะมีความแรงอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ แล้วก็จะได้ lock on ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใส่โล่อีกมือหนึ่งที่เป็นโล่มือเดียวนะ แล้ว skill นี้นะครับ เมื่อใช้นะครับศัตรูจะไม่สามารถการ์ดได้เลยนะ เป็น skill ที่จัดการพวกตัวโล่ได้ดีมากๆนะครับ ถัดมานะครับเป็น skill passive นะ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดขาเราถูกทำลายเนี่ย ระยะการเดินจะไม่ลดลงนะ ถัดมานะครับไปดู skill ของ threat กันนะครับ แบบแรกนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือจากหลังจากที่เราโจมตีศัตรูเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็สามารถระเบิดตัว part ของศัตรูได้แล้วเนี่ย ก็จะสามารถ re-attack ได้อีกทีนึงนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ ต้องมี threat สี่ก่อนนะ อันนี้จะได้ เอ พี Recovery ครับ บวกขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง แล้วก็ถ้ามี threat ถึง เจ็ด นะครับ Initial เอ พี เนี่ยจะบวก หนึ่ง แล้วก็ส่วน Threat ตรง Beta นะครับ ถ้ามี Threat หนึ่ง นะครับ เมื่อเราได้ React Tag เนี่ยขึ้นมานะครับ เราสามารถเดินนะครับ เพิ่มขึ้น สองก้าวนะครับ ก่อนที่จะโจมตีครั้งถัดไปได้ แล้วก็ถ้า Threat นะครับมีถึง สี่ นะครับ หลังจากที่เราจัดการ part ของศัตรูแล้วนะครับ จะ Recovery เอ พี ครับ หนึ่ง เอ พี ด้วยกัน ก็สามารถทำได้สูงสุดแค่ หนึ่ง นะครับ ต่อ หนึ่ง turn เท่านั้น แล้วก็ถ้า Threat ถึง เจ็ด นะครับ ได้ Max เอ พี บวกอีก หนึ่ง นะ ถัดมาเป็น Threat ตัว Y หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ถ้ามี Threat หนึ่ง ตรงนี้นะครับ เมื่อโจมตีโดยใช้ sniper นะครับ เมื่อศัตรูอยู่ใน range นะครับ ที่ถูกโจมตีนะครับ ก็จะ deal เป็น damage ศูนย์จุดสามห้า นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะ แล้วก็ถ้า Threat นะครับ มีถึง สี่ นะครับ จะได้ Max เอ พี บวกอีก หนึ่ง ถ้า Threat เป็น เจ็ด นะครับ ถ้าเกิดเราได้ React Tag ขึ้นมาเนี่ย ก็จะได้ React Tag นะครับ เพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง ครั้งต่อต่อ turn ครับ แล้วก็อันนี้นะครับ จะเพิ่มจำนวนการใช้ Warning Shot นะครับ เพิ่มขึ้นอีก turn ละ หนึ่ง ครั้งด้วยกัน แล้วก็อันนี้นะครับ Damage นะครับ การโจมตีหลาย ๆ ครั้งเนี่ย จะบวกขึ้น ศูนย์จุดห้า แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าศัตรูไม่ได้โจมตีนะครับ การโจมตีจะเป็น Hit Part เข้าที่อันที่เลือดที่น้อยที่สุดนะ ส่วนตัว Threat วาย สอง ตรงนี้นะครับ อันแรกนะครับ ถ้ามี Threat หนึ่ง นะ เมื่อเราใช้ Lock On นะครับ Damage จะบวกอีก สี่เปอร์เซ็นต์ สามารถ stack ได้สูงสุดถึง ยี่สิบ นะครับ โดยคิดเป็นจำนวนที่เราเหลือในการเดินนะนะครับ ก็จะได้ damage เพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้า Threat มี สี่ อันนี้จะ Max เอ พี บวกอีก หนึ่ง ครับ ถ้า Threat มี เจ็ด เมื่อเราจัดการศัตรูได้เรียบร้อยนะครับ เอ พี จะบวกอีก หนึ่ง นะครับ สามารถทำได้สูงสุด สอง ครั้งต่อ หนึ่ง turn ด้วยกัน ถัดมานี้ถ้าเกิดว่า Threat เราได้ถึง สิบ เมื่อเรา lock on นะครับ Hit Rate จะบวกอีก สิบ นะครับ ก็คือความแม่นนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ถ้าเกิด Threat มีถึง สิบสาม นะครับ ตัวไอโล่นะครับของเราเนี่ย ที่เราถืออยู่นะครับ damage จะโดนน้อยลงนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้า Threat เราถึง สิบหก เลยเนี่ย ไอตัว skill ประจำตัวของเรานะครับ ก็จะไม่ต้องใช้โล่อันเล็กแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็เราสามารถใส่อันอื่นได้เลยนะครับ ก็สามารถเดินแล้วก็ยิงศัตรู lock on ศัตรูได้เลยครับ อันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆ ทีนี้มาดูความสามารถหุ่นของน้องซิลเวียนะครับ เจ้าเดททารอนตัวนี้นะ บอกเลยครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ skill แรกนะครับ Controller Locator นะครับ อันนี้ถ้าเกิด level max แล้วเนี่ย ถ้าเกิดตอนที่เราโจมตีอยู่นะครับ ถ้า hit rate ของเราเนี่ยเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ hit rate เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สามารถ stack ได้เต็มที่ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ส่วน skill ที่สองครับ Excuse Module นะครับ เมื่อโจมตี part ของศัตรูที่ เอช พี ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage จะเพิ่มขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และถ้า part ของศัตรูถูกทำลายเนี่ย ก็จะได้ skill เขาเรียกว่าไล่ตามเข้ามานะครับ ก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้า ให้แก่ศัตรูตัวนั้นๆ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ จะเพิ่มความแม่นยำที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็น level max แล้ว บอกเลยครับว่าหุ่นของน้องเขาเนี่ยเดทลอนเนี่ย เสริมความสามารถของน้องซินเวียเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้า hit rate สูงๆเนี่ย damage จะแรงขึ้นอีกเยอะมากๆเลยนะ เต็มที่ได้อีกถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ถ้าจัดการ part ได้แล้วเนี่ย โอ้โห บอกเลย damage จะยิงส่วนถัดไปเนี่ยแรงขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้า เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูการใช้งานจริงกันนะ น้องซินเวียเนี่ยเก่งมากเลยนะครับ ผมอ่ะใช้น้องเขาเป็นแบบตัวทำ damage dealer เรือธงเลยนะ เพราะว่าน้องเนี่ยถ้าเกิดจัดการศัตรูได้นะครับ
誰にも私たちを止められない。
สามารถเดินได้ทันที เนี่ยวิธีการเล่นผมก็ง่ายๆครับ เรารู้ damage น้องเขาอยู่แล้วว่าทำ damage ได้ประมาณเท่าไหร่ เราก็เล็งอัดตัว body ครับ หรือว่า cockpit ของศัตรูครับ
そのまま消えなさい。
แล้วน้องเนี่ยมี skill ที่เมื่อจัดการศัตรูได้ครับ ก็จะเดินได้อีก แล้วถ้าเกิดเรา up threat เยอะๆเนี่ย มันจะเดินได้ไกลมากเห็นไหมฮะ เราก็สามารถเดินได้เรื่อยๆครับ ทำให้เรา move ไปข้างหน้าได้ไวมากๆครับ แล้วก็เคลียร์ศัตรูได้ไวมากๆ แต่ว่าเล่นน้องเนี่ยอย่าลืมข้อจำกัดนิดนึงครับว่าน้องไม่สามารถเดินได้เกิน สาม ครั้งนะ
誰にも私たちは止められない。
ฉะนั้นเมื่อจบตรงนี้แล้วเนี่ย
ローズ、
เราก็จะเดินกลับนะครับ
今行くわ。
เพื่อที่จะ save ตัวน้องเขาไม่ให้โดนพวกศัตรูโจมตี ส่วนในกรณีที่ body ของศัตรูนะครับ มีเลือดเยอะนะ แล้วเราไม่สามารถจัดการได้ภายในทีเดียวนะครับ ก็จะเน้นตีเป็นพวกทำลายแขนหรือขาอะไรอย่างเงี้ยเอานะครับ หรือผมก็จะใช้ตัว
ねえ、ターゲットはドイツ？
missile นะครับ
ねえ、ターゲットはドイツ？
จัดการลดเลือดตรง body ไปก่อน
ロックして、撃つ。
อย่างเงี้ยครับ พอเลือดเหลือน้อยๆปุ๊บเนี่ย เราก็เอาน้องซินเวียของเราเนี่ยครับ จัดการศัตรูซะ แล้วก็เริ่มต้นครับ ทำการเคลียร์ได้เลย คืออย่างน้อยๆเนี่ยพยายามให้น้องซินเวียฆ่าศัตรูได้ประมาณ
そのまま消えなさい。
สาม ตัวนะครับ ต่อ turn ก็จะคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวน้องซินเวียและหุ่นเดทลอนของเธอนะ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัว must have จริงๆนะครับ สร้างความแตกต่างในสนามรบได้แบบสุดยอดจริงๆ หลังจากที่น้องโรซ่ามาครับ ก็จะเป็นน้องซินเวียนี่แหละครับที่เข้ามา ฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะสำหรับน้องคนนี้ครับและหุ่นของเธอ เพราะว่าถ้า เปิดน้องอย่างเดียวเนี่ยแล้วไม่มีหุ่นนะครับ ความสามารถจะตกลงค่อนข้างเยอะเลย คือน้องเนี่ยจุดเด่นน่ะจะต้องจัดการศัตรูได้ภายในช็อตเดียวนะครับ หรือจัดการ part ส่วนไหนส่วนหนึ่งของศัตรูได้ อย่างเช่นศัตรูที่แบบมีแบก missile มาข้างเดียว หรือว่าถือปืนข้างเดียวอย่างเงี้ย ถ้าเราจัดการส่วนนั้นๆได้เนี่ยศัตรูตัวนั้นคือเหมือนแบบ useless เลยครับ ก็คือไม่มีความจำเป็นอยู่ในสนามรบเลย ก็คือทิ้งมันไว้ตรงนั้นแหละนะ หรือว่าพวกตัวที่เป็นพวกหมัดหรือว่าถือไอตัวดาบเอยอย่างเงี้ย ถ้าเราจัดการขามันได้นะครับ ก็เรียบร้อยเช่นกัน ฉะนั้นตัวนี้เหมาะมากๆจริงๆครับ กับสนามรบของเกมนี้จริงๆนะ ก็อย่าพลาดครับ มีเพชรยังไงก็เปย์ให้เธอละกัน ผมแนะนำจริงๆนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากมีคอมเมนต์ใดๆนะครับ คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะ ฝากกดติดตามและช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย